สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับมาปิดจ็อบกันดีกว่าสำหรับตอนที่สี่จะเป็นตอนสุดท้ายของการประกาศรายชื่อหกสิบเก้าคนที่ผมทำการบ้านเอาไว้นะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางกองหน้ากองหน้าเนี่ยนะครับชื่อที่หลายคนคุ้นเคยยังไงต้องมีนะครับเพราะว่าตัวเลือกในทีมชาติไทยของเรามีไม่ค่อยเยอะครับใครที่อาจจะฟอร์มดีไม่ดีอย่างไรก็ตามเดี๋ยวค่อยไปวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงตัดตัวเหลือสามสิบคนแต่มีเซอร์ไพรส์ในทีมชุดนี้นะครับมีการประกาศเรียกตัวมาทีมงานมาโน่โพกิ้งเสด็จเจเด็ดมีล่านะครับรวมถึงโค้ชหนึ่งเหนือไทยสะทองเวียนก็ช่วยกันสกรีนเข้ามาและมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประสานงานตัวต่างแดนมาช่วยเสริมในทีมชุดนี้ด้วยส่วนจะติดหรือไม่ติดเดี๋ยวมาลุ้นกันยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้กับการตัดให้เหลือสามสิบคนถ้าพร้อมแล้วนะครับหัวหอกของทีมชาติไทยในใจของมาโน่โพกิ้งมีใครกันบ้าง Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์มาเห็นคอนเทนต์ของเราไปไล่ดูทีละคนดีกว่าครับคนแรกเป็นใครไปไม่ได้เลยครับหัวหอกเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยในปัจจุบันที่ผมว่ายังไม่มีใครมาแทนได้ครับหลังจากนี้อีกปีสองปีนั่นก็คือธีรศิลป์แดงดาถ้ามุ้ยยังไม่เลิกเล่นและด้วยสภาพร่างกายแบบนี้ในวัยสามสิบสามปีกับ บีจี ปทุมตัวจริงสิบเอ็ดเกมเล่นไปแล้วเก้าร้อยห้าสิบสี่นาทีซัดไปห้าประตูส่วนผลงานทีมชาตินัดล่าสุดก็คือการลงเล่นในเกมบุกเสมอเวียดนาม ศูนย์ศูนย์ ในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในยุคของอากิระนิชิโนะแล้วก็รับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานเกินสิบปีแล้วนะครับยืนระยะมาได้ตลอดผลงานเยาวชนก็ติดมาหมดแล้วไปค้าแข้งต่างแดนมาแล้วรวมถึงทดสอบฝีเท้าไม่ว่าจะเป็นที่เบลเยียมอังกฤษสเปนเจลีกของญี่ปุ่นมุ้ยเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าเป็นกองหน้าที่จะสร้างความแตกต่างในแดนบนให้กับทีมช้างศึกในยุคปัจจุบันที่ยังไม่มีใครสามารถเป็นตัวตายตัวแทนได้สไตล์การเล่นของมุ้ยนั้นแตกต่างจากทุกๆคนที่เคยมีมานะครับและแน่นอนเมื่อร่างกายเขาสมบูรณ์และทีมชาติไทยมาแบบฟูลทีมเพื่อความสำเร็จยังไงก็ต้องมีชื่อของเขาอย่างแน่นอนครับคนที่สองอดิศักดิ์ไกรสอนหัวหอกในวัยสามสิบปีจากเมืองทองยูไนเต็ดเล่นไทยลีกไปสิบเอ็ดนัดตัวจริงเก้าเกมยิงหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ผลงานอาจจะ drop ลงไปพอสมควรในซีซั่นนี้ขณะที่เกมการเล่นทีมชาติล่าสุดคือคัดบอลโลกสองพันยี่สิบสองนัดที่แพ้มาเลเซียศูนย์ประตูต่อหนึ่งกอล์ฟเองก็ถือว่ายืนระยะได้ดีนะครับในทีมชาติถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ตัวหลักเป็นสำรองของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาหรือว่าเป็นตัวตายตัวแทนในบางช่วงที่มุ้ยนั้นไม่สมบูรณ์ในการเล่นทีมชาติสำหรับผมนะครับอาจจะมีคอมเมนต์แน่นอนเมื่อหลายคนทราบว่าอดิศักดิ์ไกรสอนอยู่ในทีมชุดนี้และมีโอกาสติดทีมชาติในชุดสามสิบคนสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวค่อยวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับเมื่อมีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆกองหน้าในไทยมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกมากมายนักและที่สำคัญประสบการณ์ในระดับอาเซียนผมเชื่อว่าก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนั้นก็ผ่านจุดกดดันมาแล้วเหมือนกันเคยคว้าแชมป์อาเซียนมาแล้วด้วยในยุคของโค้ชซิโก้ คนที่สาม สุภชัยใจเด็ดครับเจ้าอาร์มในวัย ยี่สิบสอง ปีลงเล่น สิบสาม นัดตัวจริง สิบสอง เกมให้กับปราสาทสายฟ้ารวมเวลา เก้าร้อยสามสิบห้า นาทียิงไป ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นี่ถือว่าเป็นปีที่เขาออกสตาร์ทได้ดีมากนะครับในศึกไทยลีกหลังจากที่ฟอร์มตกในช่วงปีที่ผ่านมาส่วนผลงานระดับเยาวชนนะครับเคยติด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม แล้วก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ในยุคของทางโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยที่เคยปลุกปั้นเข้ามาสมัยที่เป็นเยาวชนของโอสถสภาซัดไปแล้ว สี่ ประตูในนามทีมชาตินะครับโชว์ฟอร์มเด่นในศึกเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ ยู เอ อี เป็นเจ้าภาพส่วนเกมล่าสุดที่เขาลงสนามก็คือคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่แพ้ให้กับ ยู เอ อี หนึ่งประตูต่อสาม ภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะนี่แหละครับคนที่สี่เพื่อร่วมทีมปราสาทสายฟ้าของทางเจ้าอาร์มนั่นก็คือสุพนัทเหมือนตาครับแบงค์ในวัย สิบเก้า ปีลงเล่น แปด นัดเป็นตัวจริงแค่เกมเดียวให้กับปราสาทสายฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นบทบาท super sub นะครับมีเวลาเล่นรวมกันเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นาทีแต่ซัดไป สอง ประตูและเคยติดทีมชาติแต่ชุด ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม เล่นแบกอายุมาตลอดนี่คือ wonderkid อีกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลไทยในยุคปัจจุบันที่คาดกันว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาส่วนชุดใหญ่เนี่ยก็ซัดไปแล้ว สาม ประตูหนึ่งในโลกสุดสวยนะครับที่สร้างชื่อให้กับเขาและพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือกองหน้าที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาติดชุดใหญ่ได้แล้วคือเกมที่เขากลับตัวยิงในนัดแพ้ ยู เอ อี หนึ่งประตูต่อสามในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดที่นิชิโนะเป็นกุนซือนี่แหละครับคนที่ห้าชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์หัวหอกจากสมุทรปราการซิตี้ในวัย ยี่สิบแปด ปีลงเล่นให้กับเขี้ยวสมุทรไป แปด เกมตัวจริง เจ็ด นัดรวมเวลา หกร้อยสี่สิบเก้า นาทียิง สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับสำหรับกองหน้ารายนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งแต่ผลงานในปีนี้เมื่อเขาสมบูรณ์ถือว่าลงมาช่วยทำให้สมุทรปราการดูมีมิติในเกมรุกด้านบนมากเลยและก็เป็นหัวหอกที่เก็บบอลได้ดีด้วยถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยสัมผัสเกมในนามทีมชาติชุดใหญ่แต่ก็เคยติดเยาวชนทั้ง ยู สิบเก้า ปีและ ยู ยี่สิบสาม ปีมาแล้วคนที่หกณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับเจ้าเบียวในวัย ยี่สิบสี่ ปีลงเล่นไปแล้ว หก นัดให้กับแข้งเทพตัวจริงแค่เกมเดียวที่เหลือเป็นสำรองส่วนใหญ่เวลารวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาทีนะครับเป็นปีที่เขานั้นอาจจะได้รับโอกาสในการลงเล่นไม่มากเท่าไหร่ก็ต้องเรียกความมั่นใจส่วนเวทีทีมชาติเคยติดชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม ชุดใหญ่ถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยลงสนามอย่างเป็นทางการแต่เขาก็มีชื่อติดทีมไปชุดบอลโลกรอบคัดเลือกที่ ยู เอ อี รวมถึงลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับไทยลีกออลสตาร์ที่เสมอกัน สองสอง ในยุคที่นิชิโนะเนี่ยคุมทีมช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์แต่ว่าเราไม่สามารถเรียกทีมชาติอื่นๆมาอุ่นเครื่องในประเทศเราได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนั้นในมาโน โพลกิ้งก็เป็นกุนซือของไทยลีกออลสตาร์หลังจากที่ลาออกจากแบงคอกยูไนเต็ดไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วส่วนคนที่เจ็ดครับปรเมศอาจวิไลน้องฟรองก์นะครับหัวหอกในวัย ยี่สิบสาม ปีของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดลงเล่นในลีกไป สิบสาม นัดตัวจริง หก นัดเวลารวม หกร้ ร้อยสี่สิบสอง นาทีเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งคนนะครับที่เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันยิงสองลูกในลีกเคยติดทีมเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ปีและ ยู ยี่สิบสาม ปีแต่ยังไม่เคยสัมผัสบรรยากาศในทีมชาติชุดใหญ่และนี่จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่น้องเองอาจจะหลุดเข้าไปในชุดสามสิบคนสุดท้ายก็มีความเป็นไปได้แต่ต้องชี้วัดกับเกมที่สิบสี่และเกมที่สิบห้าในลีกนะครับเมื่อมีโอกาสจากมาริโอยูรอฟสกี้เขาต้องเร่งโชว์ฟอร์มแล้วแหละครับและทั้งหมดก็คือรายชื่อของหัวหอกที่ค้าแข้งอยู่ในไทยลีกซึ่งถูกส่งชื่อแข่งขันในอาเซียนคัพลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับก่อนจะมีการตัดตัวมันยังเหลืออีกครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำก็ได้ประสานงานต่อเนื่องโดยเฉพาะการดึงนักเตะลูกครึ่งหรือนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในต่างประเทศซึ่งเป็นดาวรุ่งมาเล่นให้กับทีมชาติต่อเนื่องจาก ยู ยี่สิบสาม ครับบางคนติดต่อไปแล้วอาจจะติดขัดเรื่องเอกสารติดขัดเรื่องของการเดินทางเข้ามาจากสถานการณ์โควิดเมื่อพูดคุยพร้อมแล้วเลยอาจจะเรียกมาอยู่ในทีมชุดนี้ซึ่งมีรายชื่อปรากฏออกมาเรียบร้อยสามคนไปดูกันหน่อยนะครับคนแรกคือจูดเบลครับกองหน้าจากเชลซีลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัยสิบเจ็ดปีผลงานฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับเชลซี ยู สิบแปด ไปหนึ่งเกมยิงสองประตูแล้วก็ถูกดันขึ้นไปเล่นให้กับทีม ยู ยี่สิบสาม ได้โอกาสเล่นในแปดนัดตัวจริงห้าเกมรวมเวลาห้าร้อยสี่นาทีแต่ยังซัดไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวนะครับแล้วก็มีชื่อลงเป็นตัวสำรองให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีลุยศึกยูโรรอบคัดเลือกหนึ่งเกมที่ชนะสวีเดนไป สองศูนย์ เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ถูกเปลี่ยนตัวลงนาทีแปดสิบห้านะครับนอกจากนี้ก็ยังเคยผ่านการติดทีมชาติอังกฤษ ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบแปด ในเคสของทางจูดเบลเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเขาจะมาเล่นในทีมชาติชุดใหญ่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับชุดใหญ่ถ้าคุณจะมาเล่นคุณต้องส่งเขาลงเล่นและ confirm ว่าเขาต้องติดแน่ๆนะครับและที่สำคัญถ้าเขาติดชุดใหญ่แล้วนั่นหมายความว่าถ้าเขาลงเล่นครบสามเกมเขาจะหมดโอกาสไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษในชุดใหญ่ผมว่าในรายของจูดเบลสถานการณ์ณขณะนี้นะครับยังไม่ได้เช็คข้อมูลอะไรเอาแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันผมเชื่อว่าจูดเบลยังไม่ตัดโอกาสตัวเองที่จะเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และผมเชื่อว่าเขาจะยังไม่มาในรายการนี้แต่ถ้าเกิดเป็นทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีอันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะมาเล่นชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าแต่ต้องหมายความว่าเขาต้องไม่ติดในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีของอังกฤษนะครับซึ่งตอนนี้เขายังติดทุกชุดเป็น step by step ของอังกฤษอยู่ส่วนคนต่อมาที่มีการประสานขอตัวไปก็คือมาเซลซิกฮาร์ดน้องชายของกาซิดิตซิกฮาร์ดมิดฟิลด์ของโปลิสเทโรที่จริงๆฟอร์มก็ดีนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในหกสิบเก้าคนของทีมชาติไทยชุดนี้แต่ว่าน้องชายในวัยสิบเก้าปีที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นนักเตะของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในชุดเยาวชนก่อนจะถูกปล่อยตัวไปให้กับทางอุนเตอร์ฮักคิงยืมตัวลงสนามไปสิบสามนัดยิงแปดประตูจะมีชื่อในทีมชุดนี้ครับซึ่งเอาตรงๆนะครับอุนเตอร์ฮักคิงที่เขาลงเล่นเนี่ยเป็นลีกา สี่ ซึ่งเป็นลีกาสี่เกรดเดียวกับที่อาชิตพลคีรีรมอีกหนึ่งคนที่ถูกเรียกตัวในทีมชุดนี้เล่นเหมือนกันอาชิตพลหรือว่าน้องไม้เนี่ยเล่นอยู่กับเอาส์บวกในลีกาสี่นะครับซึ่งเป็นเอาส์บวกทีม B หรือว่าทีมสำรองและก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมนะครับเพิ่งจะมีชื่อเป็นตัวสำรองหนึ่งนัดเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้ถูกส่งลงสนามก่อนนี้น้องก็มีอาการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้พลาดโอกาสในการมาเล่นให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรวมถึงตัวของมาเซลซิกฮาร์ดด้วยที่ไม่ได้เดินทางไปที่มองโกเลียผมว่าในเคสของจูดเบลมาเซลซิกฮาร์ดหรือว่าอาชิตพลคีรีรมเนี่ยนะครับด้วยฝีไม้ลายมือในต่างแดนผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้องในการจะได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ลงเล่นเพื่อโชว์ฟอร์มให้ได้ต่อเนื่องให้เราได้เห็นมากกว่านี้ถึงจะมีโอกาสมาติดชุดใหญ่นี่คือมุมมองที่ผมคิดเอาไว้นะครับส่วนการส่งชื่อเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นการประสานงานเพื่อที่จะทำให้เด็กเนี่ยนะครับมีโอกาสมาเล่นในเกมสำคัญสำคัญแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วนะครับการตัดตัวของตัวต่างชาติเนี่ยมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในบางตำแหน่งแต่ผมไม่อยากให้เกิดเคสเหมือนของโอเว่นชาลีอยู่ ยี่สิบสาม นะครับมีชื่อติดมาเขาก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้งานกลายเป็นว่าเสียโควต้าให้กับนักเตะที่ควรจะลงไปในตำแหน่งอื่นซะมากกว่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่ากันไม่เป็นไรตรงนี้ผมแค่ทำรายชื่อดูว่าเขาประกาศเรียกใครเอาไว้บ้างแล้วเดี๋ยวตอนตัดตัวสามสิบคนเราค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์กันใหม่อีกทีดีกว่านะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ยังขาดกองหน้าคนไหนเสนอเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้ใส่ชื่อใครเพิ่มเติมไปแล้วเพราะว่าอันเนี้ยเขาส่งไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วก็ต้องภาวนาด้วยส่วนหนึ่งว่าคนที่ส่งไปจะต้องไม่มีใครเจ็บในเกม เอฟ เอ คัพวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับหลังจากจบเกมเพราะว่าเราเปลี่ยนรายชื่อไม่ได้แล้วก็ในเกมไทยลีกสุดสัปดาห์ด้วยจะได้ได้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเพราะว่าเท่าที่ผมไล่มาประตูกองหลังกองกลางกองหน้าโอ้โหตัดเหลือสามสิบคนเหลือๆครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวรอดได้หรือไม่จากการแข่งขันรายการนี้ก็ลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ